นักตึงๆพี่น้องเต็มหลังมีแต่แบงค์พันพี่น้อง อย่าเพึ่งมาเด้อ อ้า
นั่น เป็นหยังล่ะ
นะ
เอาข้างกูมาหยังนี่
เอาข้างใช้มือตั้งไว้นี่ งอมาตั้งไว้หนังอยู่นี่ แล้ว
คอยว่ามาตั้ง
เออ
แม่นบ่
เที่ยวกูอยู่นี่กูบอกมานี่เสียแล้วกูว่านี่
จื้อบ่ได้วะ
มึงเอามาตั้งไว้นี่นี่ กูย่างออกมากูก็เห็น เอามาจากกูก็ออกไปแล้วเนาะ มันบ่ได้กูนี่เสียแล้วบ่จักกูไปหาเก็บ
เอาเนี่ยไปหยังซั่น
แหนบนกหนวด โอ้
เอามาดอกหนวด
เออ
บ่ได้เอามาแก้ข้างตัว
เออกูจะว่าแกอหยัง กูมานั่งเฝ้านี่ มันเบิดกับปุก
เอามาตั้งตอนไหนวะ
เฝ้าไว้ไว้ เออ